ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
เฮียโดและเฮียเมดสองตัวตึง TOTY over 114 ที่หลายๆคนบอกว่าแหลมต้องลอง ก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่กำลังรับชมคลิปของผมอยู่นะครับและวันนี้นะครับกราบผมแหลมสิงห์นั้นก็จะมาทำการเล่นเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดแต่การเล่นธรรมดามันจะแบบเฉยๆจนเกินไปวันนี้ครับเราจะมาทำการให้เมสซี่แบกบาซ่าและให้พิโดแบกมาดริดแน่นอนครับ pattern คลิปนั้นจะเปรียบเสมือนกับทีมครึ่งตำนานก็คือแมนยูแมนซีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นวันนี้ก็เมสซี่ฝั่งขวานำทัพบาซ่า โดฝั่งซ้ายนำทัพมาดริดมาดูกันครับว่าทีมออกมานั้นจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องกดรับทั้งพิโดและเฮียเมสของเราก่อนต้องบอกว่าผมดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะในราคา 1,500 ล้านซึ่งตอนนี้ดูครับราคา 1,690 ล้านเอาจริงนะถ้าผมขายเนี่ยในราคา 1,690 เนี่ยผมกำไรนะคนดูว่าหักภาษีก็โอ้แต่ว่ากำไร 19 ล้านแต่มันก็กำไรไงส่วนพีโดก็นี่ครับตอนนี้ก็1630นะครับ2ตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการตีเม็ดทั้ง2ตัวนี้ขึ้นเป็นเม็ดส้มเลยก็เพราะว่าอะไรคือทั้ง2ตัวเนี่ยมันยังซื้อไม่ได้นะครับคนดู1มันเป็นเพราะราคาด้วยนะครับแล้วก็มันรีลงช้ามากๆครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้คือผมต้องเช็คก่อนว่าโอ้โหตัวที่เอาลงขายไม่ได้ทั้งสองถ้าตีเข้าไปในพลาดเลยนะเนี่ยนี่ไง พี่โดเฮียเมสโอเคเรียบร้อยทั้ง2ตัวเดี๋ยวเรามาตีเม็ดขึ้นกันเลยครับเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนแป๊บนึงเช็คก่อนโอเคขายได้ขายได้ครับ ไปตัวละ 2,100 นะครับตีขึ้นไปเลย เดี๋ยวถ้าเราไม่ได้ใช้จริงๆแบบไอ้นี่เราขายอยู่แล้วอันเนี้ยนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะได้แบบค่าแต้มมัดเคคืนอยู่นะฮะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้คือวันพฤหัสนะเดตัวใหม่มาผมอาจจะยังไม่ได้เอาเพราะว่าไม่มีแต้มตีครับมาต่อที่เฮียโดครับ แล้วก็เรียบร้อยครับในส่วนของโดและเฮียเมสขึ้นเม็ดส้มทั้ง2ตัวเป็นที่เรียบร้อยและเราทำการเปลี่ยนแผนเป็น 4-2-4 นี่แล้วก็เราก็ไปหาซื้อนักเตะกันครับว่าแต่ละฝั่งนั้นจะมีใครบ้างนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอาผู้รักษาประตูที่สูงที่สุดน่าจะเป็นกูตัวที่ยังอยู่กับมาดริดปัจจุบันเพราะว่าถ้าไปเชสนี่ก็ได้แต่ว่ามันเป็นตัวของจอมทำลายสถิตินะครับราคาคือสูงมากนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่านักเตะแต่ละตัวเนี่ยในฝั่งของบาซ่าจะรวมทั้งตำนานทั้งนักเตะปัจจุบันนะแล้วก็มาดริดเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะไปดูกันก่อนที่จะไปรับชมกันนั้นก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับอย่างน้อยมันถือเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะและถ้าไลค์ถึงแล้วเนี่ยก็ดันไลค์กันมานะครับดันคอมเมนต์กันมาว่าคลิปต่อไปอยากดูคอนเทนต์อะไรแต่ถ้าจะรอดูเปิดแพ็คเนี่ยเดี๋ยวได้รอดูแน่นอนนะครับได้เห็นแน่นอนนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คนักเตะในทีมผมก่อนต้องบอกว่านักเตะในทีมผมเนี่ยมันมีเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเซโลโรเบโตคาร์ลอสก็ได้ลาอู LW ซีดาน CM กูตัว นี่ครับคือแทบจะครบแล้วแต่ในส่วนของฝั่งบาซ่าก็จะมีอุสบันเดมเบเล่ที่ผมมีนะแล้วก็ตัวอื่นๆมีอีกไหม CM ต้องเป็นใครดีโอ้แต่เอาจริงเนี่ย CM เนี่ยเอาซิโก้ก็ได้แต่ว่าซิโก้ผมไม่มีเม็ดนะครับคือมีนะแต่ไม่มีเม็ดอะแล้วซิโก้ยืน CM ได้ด้วยอย่างนี้เราไปหาซื้อดีกว่าปะเดี๋ยวไปดูในตลาดกันครับมันต้องเอาเม็ดส้มดิวะนะครับเล่นทั้งทีต้องเอาเม็ดส้มดิเดี๋ยวมาดูกันครับ ซิโก้ราคาเท่าไหร่อ่ะ 5,000 ชิวๆเงินมันมีอยู่แสนล้านละคนดู CM เราได้เป็นในส่วนของซิโก้นะครับส่วน CB โอ้โหคานาวาโลก็ของมาดริดและ CB ของบาซ่าใครวะคนดูคือสำหรับ CB ของบาซ่าเนี่ยโคมันเราก็ลืมไปเลยเลื่อนผ่านไปเลยมันไม่สามารถซื้อได้คนดู นี่ครับไม่สามารถซื้อได้นะเพราะว่าการ์ดใบนี้เปิดหาได้ยากมากซึ่งมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะเผื่อใครที่แบบไม่รู้นะมันจะมีซัมบอตต้าครับที่เคยอยู่กับบาซ่าด้วยนะครับแล้วซัมบอตต้าเนี่ยนี่ครับ เราก็จัดเลยเด้ตัว 6,000 เราก็จัดเลยครับอ้าวเดี๋ยวเขาขายได้ไงว่า 6,000 ราคาสูงสุด 5,800 จะดักได้ไหมวะเนี่ยแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราไปเอาปูโยก็ได้ครับถ้าไม่ได้จริงๆนะตอนนี้คือเราขาด CB ตัวสุดท้ายของเรอัลมาดริดคือผมว่าน่าจะคานาวาโลน่าจะดูตอบโจทย์ที่สุดแล้วไหมคือถ้าเอา over สูงสุดนะกับมีอีกแบบหนึ่งก็คือเอาโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยไปยืนเป็น CB แต่มันยืนไม่ได้เว้ยเป็นคานาวาโลจัดไป รู้เรื่องนะครับ โอเคและนี่คือทั้ง4ตัวที่เราจะเอามาใส่นะครับก็อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นก็สวมเสื้อยูเว่นะแต่ที่จริงก็คือเคยอยู่บาซ่าไงอันนี้เคยอยู่บาซ่าครับอันนี้เคยอยู่มาดริดนะครับโอเคนะตอนนี้ก็4ตัวน่าจะครบแล้วนะครับของนักเตะเรารอดูออกมาว่าแบบทีมของเราเนี่ยในตอนที่แบบจัดออกมาครบทุกตัวแล้วจะเป็นยังไงนี่นะครับทีมของเรานะตอนนี้เนี่ยคือขาด4ตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมขอไปย้ายค่าธงค่า train ใส่พิโดเฮียเมสแล้วก็กูตัวเดี๋ยวรอสักครู่ครับก็เป็นเวลา2ชั่วโมงครับที่ผมได้ทำการดักมาซัมบอตต้ามันไม่ได้สักทีคนดูนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปเราไม่เสร็จนะครับก็เลยจะทำการยกเลิกซัมบอตต้าคือมันมีขายนะครับแต่เจ้าของเขาน่าจะไม่อยู่คือราคาสูงสุดเนี่ยมันแค่ 5,820 ที่เราสามารถซื้อได้แต่มันมีขายอยู่ในราคา 6,000 นิดๆนะครับ 6,000 กว่า M ซึ่งเขาน่าจะตั้งไว้แล้วราคามันรีลงมาบักนะครับเมื่อคืนไงเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการยกเลิกซัมบอตต้าออกนะครับแล้วก็ทำการจัดซื้อนักเตะตัวอื่นนะครับซึ่งตัวที่น่าจะมาเป็นกองหลังของเราหรือว่า RB ของเราเนี่ยผมว่าก็น่าจะไม่พ้นปูโยนะครับถ้าเอาจาก over นะครับก็น่าจะต้องเป็นปูโยนี่ฮะ112น่าจะต้องเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็จัดมาเลยแล้วกันครับโอ้โหอันนี้ก็เหมือนกันคนดูเนี่ยเห็นป่ะราคา1370แต่ราคาสูงสุด1360เกมมันปรับอะโอ้โหทำไงอะทีนี้เราเอาเป็นปูโยนี่แหละเอาเป็นเม็ดม่วงก็ได้ครับไม่เป็นไรมันกองหลังครับกองหลังกองหลังโอเคมา ครบทั้ง4ตัวเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอแบบไป train นักเตะก่อนนะเพราะว่านักเตะปัจจุบันผมเต็มมันเกินมาครับรับเข้าทีมกันเลยครับผมสำหรับทั้ง4ตัวนี้ซิโก้ตูรามคันนาวาโลแล้วก็ปูโยนะฮะ มา ซิโก้เราก็จะเป็นคล้ายๆแนวเดียวกันกับในส่วนของซีดานเลยนะก็คือเป็นในส่วนของกลางลุกแต่เราเอามาเล่นแดนกลางนะครับสำหรับซิโก้นะครับเป็นการเลี้ยงบอลครับแล้วก็ อีกทั้ง3ตัวไม่ว่าจะเป็นคันนาวาโลครับตูรามครับแล้วก็ปูโยครับผมเรียบร้อยครับ over ออกมาเป็น 122 เดี๋ยวผมขอทำการอัพแต้ม skill ทุกตัวแล้วก็ไปดูการเล่นในเกมกันเดี๋ยวผมให้ดูค่าพลังของพี่โดก่อนนะอันนี้คือค่าพลังของพี่โดนะครับ train 30 เม็ดส้มนะครับฝีเท้า180การยิง202ครับส่งบอล133เลี้ยงบอล180สภาพร่างกาย170ครับค่าพลังข้างในก็ประมาณนี้เลยนะครับโดก็ speed ต้นเด่นมากนะครับสำหรับผมถ้าถามผมว่าพี่คิดว่ามีตัวทองหรือเปล่าผมคิดว่ามีโดกับเมสซี่เป็นตัวที่คู่บุญกับกิจ TOTS TOTY มาโดยตลอดเป็นตัวที่ทำมาเมื่อไหร่ก็ได้ขายตลอดนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าโดกับเมสซี่ยังไงก็มานะครับ นี่นะครับ work rate เป็นสูงต่ำนะท่าติดตัวเป็นท่า flip flop ด้วยนะครับสำหรับพี่โด แล้วก็เฮียเมสครับ182ครับฝีเท้าการยิง189ส่งบอล162ครับเลี้ยงบอล198สภาพร่างกาย148ครับค่าพลังข้างในก็ประมาณนี้เลยครับเด่นอยู่ที่ speed ต้นเช่นกันนะครับสำหรับเฮียเมสนะครับ ก็ work rate สูงต่ำเช่นกันท่าติดตัวเป็นท่าซีดาน turn นะครับพลังแฝงติดตัวก็จะมียิงปั่นโค้งยิงไกล playmaker No 1เมเนนะครับประมาณนั้นครับสำหรับเฮียเมสและพี่โดกับบาซ่าแล้วก็ในส่วนของมาดริดในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูการเล่นใน rank กันเลยครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับพี่โดกับเฮียเมส2ตัวนี้ไปดูกันครับเดี๋ยวนะคนดูผมไปเอาภาพจำซิโก้บาซ่ามาจากไหนวะอันนี้ผมหลุดเลยว่ะคือมานั่งเช็คจริงๆอะคนดูกำลังจะคอมเมนต์บอกใช่ว่าไอ้แหลมซิโก้ไม่เคยอยู่ ตามนั้นครับเดี๋ยวเราไปหาแดนกลางใหม่กันชิบหายผมไปเอาภาพจำมาจากไหนว่าซิโก้เคยอยู่บาซ่าวะเจริญล่ะไปเอามาจากไหนวะภาพจำนี้ผม เอาเป็นอินเนต้าแล้วกันครับ โอ้โหเจริญเจริญอะผมก็ว่าอยู่ตะหงิดตะหงิดอยู่ว่าไอ้ซิโก้มันเคยอยู่ตอนไหนก็เลยลองไปเช็คประวัติดูเอ้าถือว่าได้หาตอนต้นคลิปครับโอ้โห หวานเจี๊ยบเลย 5,000 ล้านดีนะยังไม่ได้โยกเข้านะถ้าโยกเข้าที่ฮากว่านี้โอ้โหและอินเนต้าที่ซื้อมายืน CM ไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรแต่อินเนต้าคือ iconic ของบาซ่าครับเปรียบเสมือนกังปูโยและชาบี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขอทำการ train แล้วก็ไปดูการเล่นในเกมกันครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับมาครับเกมแรกของเรา โอ้โหแต่ก็บอกเลยว่าคือนักเตะของไม่ว่าจะเป็นบาซ่าหรือมาดริดอ่ะคือมันมีแต่ตัวดีอยู่แล้วไงแล้วยิ่งมาดริดเนี่ยนักเตะมันก็มีแต่ตึงๆกันเนาะ โอ้โห โอ้โห ทำไมมันเล่นเข้าขากันจังอะโดเมสอะฮะ ไม่อยากลองอยู่ด้วยกันบ้างเหรอ จะมีภาพไหมว่าทุกคนแบบ ซาอุอย่างเงี้ยทุ่ม เอาสองคนเลยเมสซี่โดอยู่ทีมเดียวกันมันจะมีโอกาสป่ะวะไม่มีหรอกเนาะถ้ามีก็คงทำไปนานแล้วครับโอ้โหปุ่มบั๊กอีกแล้ว ปุ่มมันชอบบั๊กไม่เหรอดู ผมกดท่าแบบไอ้นี่เร็วเกินไป อินเนต้าครับ ตอนนี้คือฝั่งบาซ่าเอาให้แล้ว2ลูกนะเมสซี่1แต่ก็ต้องบอกว่าลูกแรกก็พี่โดจ่ายด้วยครับก็ต้องชมพี่โดด้วยที่ assist ให้แต่ผมชอบโดตรงท่าติดตัวเป็นท่า flip flop นะเนี่ยครับ
Ganando por dos goles, el equipo sigue mostrándose
โอ้โห
Robo de balón en campo propio.
ปิวเลย เรียบร้อยครึ่งแรกครับมาต่อมาต่อผมไม่ได้ปั้นร้อยขนาดนั้นนะคนดูแต่ก็จะพยายามให้2ตัวนี้เน้นจบสกอร์เป็นหลักนะครับ เพราะว่าก็อยากดูแบบ ด้วย บางคนเปิดได้มาไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ดีหรือเปล่าไงพี่โดครับเรียบร้อยครับ คือถ้าใครจะบอกว่าเอ้ยประตูฝั่งตรงข้ามมันใครมิลินโควิกซาวิกนะตัวตึงผู้รักษาประตู number one number 1นะ
Placer verlo repetido.
คุณจะบอกว่าเอ้ยประตูเขาไม่ดีไม่ได้ครับประตูก็คือมิลินโควิกซาวิกครับเมสสับเข้ามาวิ่งเข้าเสาแรกถ้าหลุดได้โดนนะอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ เนต้าดาบแรกครับอันนี้ใครวะเนี่ย
Porque la defensa casi no le dejaba ni respirar y lo ha hecho con la máxima efectividad.
โหแล้วออกไปเลยแน่นอนครับอย่างนี้โอ้โหเมสยิงไป2พี่โดจัด1อิเนต้าจัด1ฝั่งบาซ่าเอาไป3ครับเรียบร้อยครับเกมนี้ ออกไปแล้วครับมาครับเกมสุดท้ายของเราเกมนี้ก็เจอกับฮิว007มา พร้อมลั่นพร้อมลั่นพร้อมลั่นเมื่อกี้ก็ต้องบอกว่า ยิงกันไปคนละ1คนละ2นะแต่ผมชอบโดส่วนตัวเพราะโดคือ5ดาวอะคนดูแล้วถ้าติดตัวเป็นท่า flip flop อะผมชอบตรงนี้ครับ โดนเข้าให้แล้วครับ ไม่ล้ำนะครับ ลีโอเนล เมสซี่ เชียดเค
Qué volea más bonita, qué golazo.
โอ้โห สวยจัดจับบอลหนึ่งทีแล้วเต็มข้อขวาเลยครับไปครับไปครับ โอ้โหได้ เฮียเมนโอ้โหแต่ก็ต้องชมพี่โดครับคือลูกนี้ต้องชมพี่โดด้วยนี่ครับคือพี่โดลากเลื้อยกินมา2ตัวโดยท่า flip flop นะ และเฮียเมสครับ บอลมาอยู่ข้างหน้าพอดีแล้วก็ด้วยเท้าซ้ายครับ 2-1 ครับ โอ้ ผมก็จะยิงเสาสองทำไมโดตักเข้าซ้ายวะงงแตก เฮ้ย เรียบ โอ้เอาเรื่องว่ะ คนดู ผมว่า2เกมไม่พอ ทุกคนต้องรอดูในไลฟ์ผมต่อเดี๋ยวผมจะยังไม่ขายหรอกมันขายไปยังไม่ได้อยู่แล้วอะเพราะว่าผมซื้อมาตีตั้งแต่เม็ดเทาขึ้นส้มครับคือขายยังไม่ได้อยู่แล้วคือมันแค่กดปุ่ม speed ลงทีเดียวอะคนดูกดจิ้มลงทีเดียวอะคือท่าก็เป็น flip flop แล้วอะแล้วมันเล่นง่ายครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมคิดว่าโด ที่ไหนได้เขา คือลาอู น่าจะเรียบร้อยแล้วครับเกมนี้ โอเค GG ครับ โอ้ยเล่นมันเล่นมันคนดู confirm เลย เล่นมัน2ตัว โอเคครับคนดูเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับพีโดกับมาดริดและเฮียเมสกับอดีตนักเตะที่เคยอยู่กับบาซ่าคือต้องบอกเลยว่าทุกคนได้ดูต่อแน่นอนในไลฟ์นะครับเพราะฉะนั้นดูกันจนมาถึงหน้าตอนนี้วินาทีนี้แล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดให้ผมด้วยนะครับผมนะอย่างน้อยเป็นกำลังใจเล็กน้อยในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปครับก็สำหรับผมเลยเฮียเมสและโดนะผมบอกได้เลยว่าโดเนี่ยเล่นมันมากแล้วถ้าเป็นตัวทองเนี่ยผมว่ามาแน่นอนแหละอัพเป็น122อย่างเงี้ยโอ้โหไม่อยากจะคิดภาพนะและเฮียเมสก็แบบอัพจาก skill 4ดาวเป็น5ดาวโดก็ยังคงท่า flip flop ไว้เหมือนเดิมโอ้โหผมบอกเลยว่าลั่นแน่นอนสำหรับโดกับเมสซี่และผมบอกกล้าพูดได้เลยว่าตัวทองของโดและเมสซี่น่าจะมานะครับโอเคทุกคนก็ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ยังไงเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กระผมแหลมสิงห์ขอกราบลาเพียงนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ได้ชมจบขอบพระคุณมากๆเลยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ